เรียนรู้ประวัติศาสตร์ เข้าใจหน้าที่พลเมือง ยึดมั่นศีลธรรม ดำรงประชาธิปไตย ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยี นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2568 ถึง 2569 ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายด้านคุณภาพการศึกษา เกี่ยวกับการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย นำมาสู่วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice แนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผ่านแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้กระบวนการทางประวัติศาสตร์ สู่พลเมืองที่เข้มแข็ง ด้วยรูปแบบ TPW ทปว โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ได้มุ่งเน้นส่งเสริมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ รวมทั้งการคิดค้นรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ด้วยรูปแบบ TPW ทปว โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ มีทักษะทางประวัติศาสตร์ และใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น 2. เพื่อพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้เกิดค่านิยมรักในท้องถิ่นและประเทศชาติ ผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต และกระตุ้นให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง มีคุณธรรมและจริยธรรม 3. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ผ่านแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยใช้กระบวนการทางประวัติศาสตร์ สู่พลเมืองที่เข้มแข็ง ด้วยรูปแบบ TPW ทปว เป้าหมายของการดำเนินการ เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1,845 คน เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ เกิดค่านิยม รักในท้องถิ่น และประเทศชาติ ผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง มีคุณธรรมและจริยธรรม มากกว่าร้อยละ 90 ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ สร้างการรับรู้ด้วยวิธีการดำเนินงาน โดยการใช้หลัก UADI เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เกิดนวัตกรรม ตามกระบวนการดำเนินงาน TPW ทปว ในการขับเคลื่อนวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนได้ดำเนินการตามวงจรคุณภาพ ดังนี้ 1. เข้าใจ ขั้นการวางแผน Plan โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ ร่วมวางแผนและสะท้อนความต้องการ เพื่อเตรียมการรับการจัดการเรียนรู้ กำหนดเป้าหมายของโครงการให้สอดรับกับนโยบายและหลักสูตร คัดเลือกแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จัดทำแผนกิจกรรมที่สอดคล้องกับกระบวนการทางประวัติศาสตร์ โดยได้สร้างนวัตกรรมในการดำเนินงานตามแนวทางของ TPW ทปว 2. เข้าถึง ขั้นการลงมือปฏิบัติ ดู โรงเรียนส่งเสริมให้จัดการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ตามระดับพัฒนาการของผู้เรียนอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับรูปแบบของนวัตกรรมการบริหารที่กำหนดไว้ โดยมีกระบวนการในการดำเนินงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. T Teamwork ลงมือปฏิบัติงานร่วมกันเป็นทีมอย่างมีคุณภาพ โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน 2. P Power การดำเนินงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพอย่างเต็มกำลังสูงสุด ดังนี้ ท ทิศทาง มีการกำหนดทิศทางการทำงานร่วมกัน ป ประสิทธิภาพ มีการดำเนินงานที่คำนึงถึงความมีประสิทธิภาพ ว วิสัยทัศน์ มีการสำรวจและวิเคราะห์สภาพปัจจุบันให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ โดยโรงเรียนจัดทำฐานการเรียนรู้ มีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ ศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ออกแบบหน่วยการเรียนรู้และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ให้หลากหลาย มีขั้นตอนการวัดและประเมินผลที่ครอบคลุมการเรียนรู้ในแต่ละฐานการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ผ่านแหล่งการเรียนรู้ท้องถิ่น โดยมีการดำเนินกิจกรรม ดังนี้ 1. เตรียมความพร้อม โดยครูชี้แจงเป้าหมายและแนวทางของโครงการแก่นักเรียน จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม 2. นำนักเรียนเดินทางไปยังแหล่งเรียนรู้ แนะนำข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสถานที่และความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยให้นักเรียนสำรวจและสังเกตสิ่งแวดล้อม ศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่น การสัมภาษณ์วิทยากร เป็นต้น นักเรียนสรุปข้อมูลและนำเสนอการเรียนรู้ในรูปแบบที่สร้างสรรค์ เช่น การสร้างคลิป TikTok YouTube การวิเคราะห์ลงใบงาน เป็นต้น 3. W Wisdom โรงเรียนท่าตูมประชาสมวิทย์ได้ดำเนินโครงการต่างๆ โดยอาศัยหลักฐานทางวิชาการตามกระบวนการ PDCA วงจรคุณภาพ กระบวนการวิธีการทางประวัติศาสตร์ รวมถึงทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มาบูรณาการให้เข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและสามารถตรวจสอบได้ 3. พัฒนา ขั้นตรวจสอบประเมินผล เช็ค โรงเรียนได้นิเทศและสะท้อนผลการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประเมินผลกิจกรรม โดยใช้แบบทดสอบ การสังเกต และการสัมภาษณ์นักเรียน เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ สรุปผลการดำเนินงาน โดยวิเคราะห์จุดแข็งและจุดที่ต้องปรับปรุง 4. ต่อยอด ขั้นนำผลประเมิน ปรับปรุง Act โรงเรียนได้ประเมินผลการพัฒนาผู้เรียน ความพึงพอใจของนักเรียน และพัฒนาแนวทางการจัดกิจกรรม โดยเพิ่มแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นอื่นในจังหวัดสุรินทร์ เพื่อต่อยอดกิจกรรม เช่น ปราสาทภูมิโปน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทศีขรภูมิ ปราสาทตาเมือนธม เป็นต้น และนำไปเป็นข้อเสนอแนะในการกำหนดแหล่งเรียนรู้ในโครงการทัศนศึกษานอกสถานศึกษาของโรงเรียน พร้อมทั้งปรับปรุงกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น มีการนำมาบูรณาการกับการใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น การจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมเสมือนจริง AR ในแหล่งเรียนรู้อื่นๆ จัดทำรายงานคู่มือการจัดกิจกรรมเพื่อนำเสนอแนวทางไปใช้ต่อไป ผลการดำเนินงาน ครอบคลุมและเป็นไปตามจุดประสงค์ที่ตั้งเป้าหมายไว้ ดังนี้ 1. ผลการประเมินนักเรียนมีทักษะทางประวัติศาสตร์ และใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มากกว่าร้อยละ 90 ผ่านเกณฑ์การวัดผล 2. ผลการประเมินคุณลักษณะและค่านิยมรักในท้องถิ่นและประเทศชาติของนักเรียน มากกว่าร้อยละ 90 ผ่านเกณฑ์การวัดผล 3. ผลการประเมินความพึงพอใจ ต่อแนวทางจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการทางประวัติศาสตร์ สู่พลเมืองที่เข้มแข็ง โดยรูปแบบ TPW ทปว ผู้บริหารครูและนักเรียน ระดับมากที่สุด การเผยแพร่ สภานักเรียนโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ ได้ขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี 2566 ในหัวข้อ Soft Power สภานักศึกษาไทยก้าวไกลสู่สากล โดยได้นำเสนอวัฒนธรรมท้องถิ่น อันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ การร่วมแบ่งปันอดีตภายใต้การขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ผ่านกิจกรรม TSC The Beat History สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต ด้วยประวัติศาสตร์ปราสาทนางบัวตูมของอำเภอท่าตูม การจัดทำคลิปสั้น TikTok นำเสนอประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จัดทำแผ่นพับจดหมายข่าวเสียงตามสาย เพจโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์
มันก็สมบูรณ์อยู่ใช่ไหม
การเผยแพร่ในช่องทาง YouTube
ทีนี้คนเฒ่าคนแก่บ้านปราสาทบ้านกษัตริย์
ในช่องเสริมวิทย์ Channel และเว็บไซต์ของโรงเรียน การได้รับการยอมรับ เช่น ครูผู้สอนประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นคณะทำงานดำเนินการประชุมปฏิบัติการพัฒนาชุดฝึก กิจกรรมการเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิศาสตร์ จากการดำเนินงานตามผลให้ได้รับรางวัลและความสำเร็จดังนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้ได้รับเป็นผลงานการขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นคณะกรรมการสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี 2567 กิจกรรม TSC The Beat History สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต รางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ปีการศึกษา 2566 มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ระดับคุณภาพผ่านดีเยี่ยมจากสพม.สุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การคัดเลือกวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice แนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การคัดเลือกวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลโรงเรียนต้นแบบระดับอำเภอ การประกวดนวัตกรรมการป้องกันและแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ปีการศึกษา 2566 ได้รับโล่เกียรติคุณในการสนับสนุนนักเรียนจิตอาสาจากโรงเรียนเทศบาลท่าตูม ด้านครูและบุคลากร นางวันภากฤติยาวัน ได้รับรางวัลบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชน ด้านพัฒนาสังคม นางสาวปริญญาพรนิพาสิริพัฒน์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทอง ระดับดีเยี่ยม รางวัลครูผู้สอนที่ออกแบบการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น สู่หลักสูตรสถานศึกษา ด้านนักเรียน นายนพเก้าน้ำดอกไม้ ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี 2568 คณะกรรมการฝ่ายประสานงานภูมิภาค ธนิดา ภาคเพียร ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับอำเภอท่าตูม โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ มุ่งมั่นพัฒนาการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย เพื่อสร้างพลเมืองที่เข้มแข็ง TPW ทปว สู่พลเมืองดี มีคุณภาพ